ถ่ายทำไปแล้วกว่าครึ่งเรื่องนางเอกแยม มทิราก็สวมบทบาทได้เฉิดฉายจนผู้จัดชุชุดาภาเอ่ยปากชม กับการพลิก character เป็นสาวมั่นมาดนักธุรกิจ ที่โตเกินกว่าตัวจริงของแยมเกือบ 10 ปี ในละครเรื่องไฟรักเพลิงแค้น โดยเฉพาะฉากที่สาวแยมจะต้องมาส่งสายตาให้พี่โอ๊ตวรวุฒิพี่ชายของพระเอกสมาร์ทกฤษดา เพื่อทำให้ตกหลุมรัก แยมก็สวมวิญญาณเป็นสาวเจ้าเสน่ห์ผ่านไปได้ด้วยดี แม้ตัวจริงจะเป็นสาวน้อยห้าวๆค่ะ
โอเคนะหนูก็รู้สึกว่าก็พอปรับได้แล้วค่ะแต่เพราะว่าตอนแรกๆก็อาจจะแบบยังแบบห้าวๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันชินก็ต้องใช้สายตาหน่อยสายตาแต่พี่โอ๊ตก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะเพราะพี่โอ๊ตจะช่วยส่งอารมณ์ เพราะพี่โอ๊ตมักจะเล่นเป็นบทแบบว่าเจ้าชู้อยู่แล้วใช่ไหมคะหน้าพี่เขาก็จะชู้เหมือนกันแล้วก็เลยแบบ อินบ้าง
ไม่ต้องดันฮะก็น้องเขาได้อยู่แล้วครับฮะครับ
แรกๆก่อนเปิดกล้องอะไรเงี้ยก็จะไม่ได้ก็เคี่ยวมาเรื่อยๆแล้วก็เอาซีนง่ายๆให้น้องเล่นก่อนแล้วก็จนมากขึ้นมากขึ้นน้องแยมก็จับ character อยู่แล้วไม่ห่วงเลยแต่เพียงแค่จะต้องคอยเตือนไว้ว่าแยมสง่าลูกแยม25ลูกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าโตกว่าอายุจริงเกือบ10 ปี
งานนี้น้องแยมยังต้องใช้มายาหญิง108เล่มเกวียนอีกหลายอย่าง ในละครไฟรักเพลิงแค้น ติดตามให้กำลังใจเธอได้ทางช่อง 3 ค่ะ จุฑาทิพย์ภักดีกุล รายงาน